เอาละครับ mui za เริ่มอีกแล้ว ปิ้งไก่อังกอร์นะครับ เอ้าบรรยายหน่อยครับ เชฟ
ดูสูตรดูมันมีสูตรอยู่ เนี่ย ช่วงหน้าหนาวเราก็จะเป็นแบบนี้ ถูกไหมล่ะ
ทำไงอ่ะ
ตีก่อน
ก็ตั้งขาสองขา อันนี้คือไม้ไผ่ตามบ้านเรา
แล้วทำไงทั้งเสียมเสียมไม้เป็นง่ามอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่เราเอาไม้ไผ่มาแล้วเราก็มาผ่าเอา
อ่าผ่าครึ่ง
ใช่ครับ แล้วเราก็ เดี๋ยว ไม้อยู่ไหนเนาะ
แล้วเอาไม้เศษไม้ไปขัดไว้เป็นง่ามมาเหรอ
ใช่ครับ เป็นง่ามไว้
ไก่ก็มา
นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ คืออันเนี้ยก็ทำไปแล้วแต่อันนี้เราก็
อ่า
นี่ เราผ่าไปแล้วเราก็
อ๋อผ่าแล้วก็เอาไม้ไปขัดไว้
อ่าครับผม
ให้มันเป็นร่อง
ครับผม แล้วเราก็ ให้มันใกล้ไฟที่สุด
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปเสียบไก่กันนะครับ
ไก่มา
อ่ายังไงต่อแล้วก็ผ่าไม้ก่อนอีกท่อนหนึ่งไง
ใช่ครับ
ผ่าครึ่งเหรอ แล้วก็เอาไม้เอาไก่เข้ากลาง
หนีบไปเลยครับ
อ่า
จบ
อ่าเดี๋ยวไปดูวิธีการผ่าไม้นะครับ อันนี้จะมืดหน่อยนะครับ feeling แบบ feel feel เลยนะครับ
บอกเขาดิเร็ว
real ๆเลยครับ feeling real ๆเลย
ลูกทุ่ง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 หน่อย
อ่าลูกทุ่ง สิงห์บุรีผสมชัยนาทนะครับสูตรนี้
ๆ ไปไก่ก็มา เอายังไก่ไม่มา พอละมั้งพี่ ไก่ต้องมาแล้วแหละ ไก่ต้องถึงแล้วแหละ ไก่ถึงไก่ถึงไก่มา
อ่าไปครับไปดูกัน
อ่ามาดูไก่นะครับ อันนี้คือไก่แบบ
ไก่นี่หมักสูตรพิเศษใช่ไหม
อ่า มันเป็นแบบสูตรทางบ้านเรา
อ่า ที่ไหนบ้านไหน
ไก่ได้เลย
คือบ้านสิงห์บุรีครับ
อ่าก็เด็บไปงี้เลย
เน็บไปเลยครับ
ไอ้สูตรหมักนี่ผสมอะไรมั่งหรือแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่เลยก็คือมีแบบอ่าแป้งมั่งน้ำปลามั่งอะไรมั่ง แล้วแต่เราที่เราจะชอบ
อ่า
นั่นแหละประมาณนั้น
อันนี้คือเชฟนนท์นะครับ เชฟนนท์ของชัยนาทนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ อันนี้คือออเดอร์มาจากชัยนาทเลยนะครับ เชฟนนท์
เอาเราไก่มีเรามีแค่นั้นเหรอเองไงไก่
อ่า โอเคนะครับ แหมจะได้จังเลย เดี๋ยวเราไปหาเถาวันดีกว่าไหม
อ่าโอเค พักแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาทวันก่อนครับ
อ่า แล้ว
อ่าโอเคครับ แล้วเราก็จักตอกนะครับ
เออเดี๋ยว
ไม้ไผ่นะครับจักตอกแล้วก็พันปลายไปเลยครับ
โทรหาลูกก่อนนะโทรหาลูกก่อนนะลูกอยู่ไหนเนี่ย ลูกอยู่ไหนแล้ว
โอ้บรรยากาศตอนนี้หนาวมากเลยนะ
ไม่หนาวกูไม่หนาวกูหาลูกก่อนวันไหนกู
เชฟนนท์ครับ เชฟนนท์ณชัยนาทนะครับ เชฟนนท์ณชัยนาทใครจักตอกไม่เป็นก็ดูนะครับ วิธีการจักตอกนะครับ เอ้ยพันตอก ก็คือเอาไม้ไผ่บางๆมาเหลาไม้ไผ่บางๆมาพันนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรยากมาก ยากมากนะครับ
เราก็จะไก่ลงแหละ
โอเค พอพันตอกแล้วก็นี่นะครับ แล้วก็หั่นไปเรื่อยใช่ไหมหมุนไปเรื่อยอังไปเรื่อย
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็จะหันไม่อยู่
อยู่ไหมถ้ามันก็ต้องเอาที่ขั้นออกครับ ให้มันหนีบไปเลย
อ่ะพอก่อน
อ่าโอเค นี่ครับ ตามนี้ครับ แต่ไม่ไม่ต้องไกลไม่ต้องใกล้ไฟมากนะครับห่างๆหน่อยครับไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ครับ
อ่า
โอเค เดี๋ยวมาดูกันตะลอบตะลอบนะครับ ว่าเป็นยังไงครับนี่เชฟกำลังรังสรรค์อยู่นะครับ ว่าจัดระเบียบอยู่ว่ายังไงครับ เหมาะไม่เหมาะนะครับ
นี่นะครับ ก็คือแบบเป็นน้ำที่เราหมักไว้ เราก็จะมาโรยอีกรอบหนึ่งอ่าเนี่ย
อันนี้คือโรยไปในชิ้นไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
โรยเพื่ออะไร
มันจะซึมเข้าเนื้อเวลาเราย่างอ่ะ
อ่า
อ่า
มันจะได้รสชาติใช่ไหม
ใช่ครับ บางทีเราหมักไปแล้วอ่ะมันมันอาจจะไม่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 ได้อ่ะ
อืม
มันจะไม่เข้าเนื้อ
อ๋อก็โรยไปอีกรอบนึง
ใช่ครับใช่
แล้วก็แบบหมุนไปเลยกลับไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้สูตรนี้ใช้ได้เหมือนกันหมดใช่ไหม
ได้หมดทุกคน
ส่วนผสมมีแล้วมั่งน้ำหมักอะ่ะ
น้ำหมักก็จะมีแบบประเภทที่ว่า อ่ะ คืออาจจะมี อ่าประเภทที่ว่าน้ำปลา ก็เหมือนปกติที่เราหมักไก่ แต่ทีนี้เราเพิ่มตรงนี้เพิ่มเพิ่มตรงนี้ไปคือแป้ง
อืม
อ่า
เพิ่มแป้งเพื่ออะไร
คือให้มันนุ่ม
กรอบนุ่มเหรอ
แล้วมันจะกรอบข้างนอก
อ๋อ ก็คือสู
คือเราย่างอ่ะ เราไม่ได้ทอด
อ่าอ่า
ถูกไหมล่ะ
ก็คือใส่รสดี
ประมาณนั้น
ชูรสรสดี
ทุกอย่างที่
ซอสอะไรกันประมาณนั้น
อ่า ประมาณนั้น
สูตรหมักทั่วไป
ใช่ครับ
แต่ก็เพิ่มแป้งแป้งกรอบไป
ใช่ เพราะว่าหนึ่งมันอาจจะกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ เพราะบางทีเขาไม่ได้ใส่เขาไม่รู้ไง ว่าต้องใส่แป้งไหมอะไรไหมก็อันนี้คือสูตรพิเศษ
แต่ทีนี้บางครั้งอ่ะ บางครั้งเขาย่างเขาอาจจะย่างแบบประเภทเตาถ่าน แต่นี้เราอะเราเปลี่ยนสูตรมาเป็นย่างแบบนี้
อ่า อ่า เพื่อให้มันกรอบนุ่มไปในตัว
ก็ประมาณนั้น ใช่ครับ
อืม
อ่า เรากลับแล้วนะครับ
อะ พอกลับแล้วก็
แล้วก็โรยไป
มาโรยไปครับ
ไปขี้ก่อนไหม
นี่ โอ้โห ย้อยครับ น้ำย้อยเลยครับ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
โอ้สุดยอด อันนี้สูตรแนะนำเลยปะเนี่ยสูตรเด็ดเลยปะ
ไม่ครับทุกคนก็ทำได้หมดไม่ได้แนะนำก็ทุกคนทำได้หมดแน่
นั่นเหรอ อ๋อ โอเค โอเคค่อยๆหยอดไปนะ น้ำก็เหมือนหันนะคล้ายๆหัน
ครับ
แต่นี่เราย่างราดน้ำไปเรื่อยๆ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันใหม่นะครับ
มันรู้ถ้ากินอยู่ที่เนี่ย มันจะไม่ไม่ไม่พูดสักคำหนึ่งเคยได้ยินมันพูดสักคำไหมไม่เคย
จริงใจแล้วจบก็อยากให้เก็บให้มาพันเราจบกันแล้วคุณหัวน้องยอมร้อนอยู่บ้านเหรอลูกอ้าวไม่ออกไปข้างนอกเหรอลูกอ้าวแต่บอกจะไปหาเพื่อน อืมเออปิดบ้านให้เรียบร้อยนะ มีสักบ้า
ครับ ก็คือว่าตอนนี้ไฟเริ่มแรงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะกลับด้านอีกด้านหนึ่งเนาะอ่าอันนี้คือด้านที่ยังไม่ได้ลงไฟเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูอีกด้านหนึ่งก่อนเนาะอ่าอ่าโอเคนะครับ อ่า
โอ้โห ดูครับ
นี่นะครับ
ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เริ่มเหลืองแล้ว
แล้วลองหมุนอีกรอบหนึ่งนะ
อะ
เราเดี๋ยวเราลองหมุนอีกรอบหนึ่งอ่าดูที่ข้างหลังเป็นไงครับ ดูแล้วสวยไหม
อันนี้อะแดปก็เอาไม้เอาเศษหญ้ามาพันครับ
อ่า
ดูครับท่านผู้ชม โอ้โห เหลืองน่ากินไหมครับ สุดยอด อีกไม่เกินสิบนาทีก็ได้กินแล้วครับ
เดี๋ยวจะลอง
หมุนไปเรื่อย หมุนไปเรื่อย
อ่า
อะลองฉีกดิ ฉีกดิ ฉีก กินได้ไหม
กินได้ดิ เนี่ย มันสุกแล้วเนี่ย
อะลองดูลองดู
อะ เป็นไงครับ
อื้อหือ เป็นไง ได้ยัง รสชาติเป็นไง
ก็โอนะ
โอ้อยู่ไหม
แจมอะแจมอะ
โอ้ย สุดยอดอื้อหือหนังกรอบ โอเค เดี๋ยวอีกหน่อยนึง เดี๋ยวมาโซโล่กัน
นี่ดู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 ข้างหลังนะครับ
สุดยอดอะ อันนี้ไฟมันอ่อนนะครับ ไม่ต้องไฟแรง เหลืองอะ สวยงาม
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ จะยกออกแล้ว
สุกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าจะเริ่มสุกแล้ว
โอ้โห เหลืองอันหลามเลยนะ
เดี๋ยวเราถอดออกก่อน ตรงนี้เนาะ
อ่า
อ่า เรา
เชฟต้องชิมด้วยนะเนี่ย
เราเองเราแบบ นอกนอกบ้านนอกบ้านนอกเราแบบว่าเออ เราไม่ต้องใช้ขาใช้อะไร
อืมใช้ไม้คีบเอา
อ่าใช่ครับ
ตอกเสาคีบเอา
ถูกต้องครับ เพราะว่าหนึ่งมัน คือเราแบบแหมอ่าโอเคครับ
feel feel แบบอังกอร์ feel อังกอร์อะ
นี่นะครับ อ่า ลองถ่ายดู
อะ
ลองดูนะครับ นี่นะครับ
โอ้โหถ้าอย่างนี้ไม่สุกกูรู้จะว่าไงแล้วเนี่ยโอ้โห
นี่นะครับ อ่า
สุดยอด
เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน
อะอะชิมครับ
เราลองมาชิมกัน
อืมบรรยากาศสดๆเลย
นี่เห็นตรงนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่นะครับ อือหือมันน่ากินยิ่งกว่าอะไรอีกอะครับไปใช้ช้อนเอาซ่อมดีกว่า อะ มีน้ำจิ้มด้วย
อะแจ่วแจ่วจะหมดแล้วนะ
อ่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน ดูดูข้างในก่อน ดูข้างในก่อน สุกไหม นี่ดูข้างในก่อน ไม่มีนะครับ
โอ้โหสุดยอดอะ
ไม่มีนะครับ
อ่า
ไม่มีเลือดเลย เห็นไหม
อืม
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน มันคืออะไร นี่แบบลูกทุ่งนะครับ แบบบ้านๆของเราเลย อ่า
เป็นไง
นุ่มอะ
อืม
มันนุ่มจริงอะ
สุดยอดเลยนะ
มันโออะ
โอ้ยดู สุดยอดอะ อื้อหือสูตรนี้ไปทำกินกันได้ใช่ไหม
ได้ทุกคนครับ
อืม การันตีว่าเชฟการันตีไหม
ได้ทุกคนได้ทุกคน
อืม
เนาะแบบ คือเราไม่มีตะแกรงเราอย่างนี้เลยเพราะคือหน้าช่วงหน้าหนาวก็คือได้หมด
อืม อืมอืม
โอเคเนาะ
โอเค ฝากติดตามด้วยครับ ช่อง mui za นะครับ โอเคคร
ขอบคุณคัรับ
บ นี่สุดยอด